สวัสดีครับ สวัสดีหลังหยุดยาวมาเลยนะครับ เดี๋ยวเช็คเสียงกับขอแชร์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เสียงดีไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ โอเค เสียงดังอยู่นะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับ หยุดหลายวัน โอ้ง่วงเลยวันนี้นะครับ ขอแชร์ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ กดแชร์อาจจะไม่สะดวกนะลกฟีดก็ฝากกดไลค์ก็ได้นะ โอเค แชร์แล้ว นะครับ สวัสดีครับ มาดูหุ้น timing ดีกันต่อวันนี้นะครับ หยุดไป3วันนะ โอ้โห แต่ฝั่ง อเมริกาเนี่ยคึกคักเลยนะครับ ฝั่งอเมริกาเนี่ยบวก2วันอีกแล้วนะ ขึ้นมา 1% นะครับ ก็น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีกับบ้านเรานะ บ้านเราก็ไม่มีข่าวอะไรน่าตกใจนะ ช่วงหยุดยาวนะครับ ก็น่าจะส่งผลดีวันนี้นะครับ ฝั่งอเมริกาคึกคักอย่างที่บอกนะ ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ นี่ฝั่งอเมริกาเมื่อคืนก็ดีกันอีกนะ ดาวโจนส์บวก200จุดนะ NASDAQ บวก159จุดนะครับ น่าจะคึกคักกับกรณีที่เทสลาด้วยนะ หุ้นเทคนะ เทสลานะ เอาลงจอดได้นะครับ จรวดเขานะครับ ก็น่าจะส่งผลดีบ้านเราก็เซ็ตก็ สบายๆนะตอนนี้นะครับ ถือว่า สวยงามอยู่นะเซ็ตนะครับ ขึ้นมายืน 1,470 ได้นะ ฐานมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ เปลี่ยนฐานแล้ว แล้วขึ้นไป 1480 ด้วยวันนั้นนะ แล้วย่อลงมานะครับ ก็วันนี้อาจจะดีนะ อาจจะไปต่อได้นี่บวกมากี่วันติดแล้วเนี่ย 6 วันติดต่อกันแล้วนะครับ ใครอยากมีหุ้นตัวไหนอยากให้ดู timing ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ พบกันวันนี้นะ วันอังคาร 15 ตุลานะครับ กับเพจ AInvestor นะ เจอกับผมนะ เอกวรายุอินทวงศ์นะครับ ปัจจุบันเป็น AI Strategy อยู่ที่ Deepscope นะ แล้วก็เป็นผู้แนะนำการลงทุนด้วยนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะ สายลงทุนนอกนะครับ ไปกดที่รูปเข้าเพจแล้วกดที่รูปนี้นะ รูป คุณบิ๊กกับคุณพงษ์นะครับ ในคอมเมนต์จะมีปักหมุดให้ลงทะเบียนนะลงทะเบียนสัมมนาฟรีนะสัมมนาฟรีงานนี้ นะครับเลือกหุ้นสหรัฐรายตัวนะใช้ AI กับมาช่วยคนนะวันศุกร์นี้แล้วนะศุกร์18นี้นะครับ 10 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะสัมมนาฟรีได้ความรู้นะ คนหนึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ในการลงทุนนะคุณพงษ์นะพงษ์ธรทีวีนะครับ อีกคนหนึ่งเป็นคุณธานินคุณบิ๊กนะครับ CEO ของ Deepscope ลูกพี่ผมนะ ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI นะ ไปดูว่าเขา AI มาทำอะไรในการเลือกหุ้น US และผลตอบแทนที่บอกว่าปีละ 30% เป็นยังไง นะครับ ฟรีนะย้ำว่าฟรีนะไปกดได้นะ และรบกวนใส่ว่ารับคาบข่าวสารมาจาก Deepscope นะ หรือจากเพจ AInvestor ก็ได้นะครับฟรีนะย้ำนะ ไปกดดูนะครับ อ่ะ นี่เมื่อเช้าก็นั่งดูข่าวนะว่า NVIDIA New High อีกแล้วนะครับฝั่งสหรัฐนะ น่าลงต้องบอกว่าน่าลงนะครับกระจายการลงทุนไปฝั่งสหรัฐบ้างนะครับ อ่ะ มาต่อกันเรื่องของเราวันนี้นะครับ หุ้น timing ดีมีตัวไหนบ้างนะครับใครมีตัวไหนอยากให้เช็คสุขภาพหุ้นเช็ค timing พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะฝากกดไลค์กันหน่อยเด้อ นะครับ อ่ะตัวแรกวันนี้นะ Winner Group นะครับ เมื่อวันศุกร์ปิดไปบวก 1.94 นะแต่แนวโน้มถ้าดูโมเมนตัมขาขึ้นของจริงนะแม้มีย่อมาแล้วเด้งกลับได้แล้วนะ เพราะงั้นวันนี้ก็ลุ้นไปต่อกันได้ครับ Winner นะตัวแรกนะ ตัวที่2เถ้าแก่น้อย TKN นะครับ วันศุกร์ลบเล็กน้อยนะ 2.8 นะแต่แนวโน้มโมเมนตัมยังมอง AI ยังมองเป็นขาขึ้นนะครับเห็นไหม เด้งขึ้นมาแล้วก็ยืนได้นะขึ้นมาเยอะนะตั้งแต่ช่วง เดือนกันยามานะครับจาก925ขึ้นมาจะบาทนึงแล้วนะครับ ตัวที่3 AWC นะ Asset World นะครับบวกเล็กน้อยเมื่อวันศุกร์นะแต่ดูดิ แนวโน้มถ้าตีกราฟเฉลี่ยดูเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับตั้งแต่เดือน8มาแล้วนะ timing กลับมาเด้งนะครับ เพราะงั้นวันนี้ลุ้นไปต่อกันนะ ตัวที่4 M นะครับ MK Group นะ สัญลักษณ์ M นะ <coughs> ขออภัยครับ MK เนี่ยคนเยอะทุกวันเลยไปห้างเดินผ่านนะคนแน่นเลย นะครับ ราคาหุ้นมันน่าจะถึงเวลาไปสักทีแต่ถ้าดูกราฟเฉลี่ยตั้งแต่เดือนกันยามาขาขึ้นชัดเจนเหมือนกันนะ MK นะครับ M Group นะไม่ใช่ MK นะ MK แหละแต่ตัวย่อมคือ M นะทุกคนอย่างงงนะครับ Timing 94 แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับ ใครมีตัวไหนอยากให้ดูก็ดูคะแนน Timing Score ก็พิมพ์ในคอมเมนต์มานะครับสวัสดีทุกคนนะตอนนี้นะครับ ตัวสุดท้าย B Big นะครับ Blue Big B Big B Big นะ ลบเล็กน้อยเมื่อวันศุกร์นะแต่ timing โอ้โหขึ้นมาตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ย ขึ้นมายาวๆเลยนะ เฉลี่ยก็ค่อยๆขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ timing 94 เหมือนกัน นะครับ5ตัวครบแล้วนะหุ้น timing ดีคือหุ้นที่อะไรอ่ะ คือหุ้นที่ AI วิเคราะห์จากโมเมนตัมมานะครับ ว่าจังหวะเข้าซื้อดี ผมก็จะเลือกตัวที่ timing score เกิน 90 มาให้ทุกคนนะ แล้วก็ quality score ที่ดูจากงบการเงิน PE สภาพคล่องข่าวสารต่างๆ เกิน 50 มาให้ นะครับ เพราะงั้น 5 ตัววันนี้ก็จะเป็นดังนี้นะ Winner TKN AWC M แล้วก็ B Big นะครับ นะ มีบอกว่า SB Next ไปต่อไหมนะ คุณ ดลพัฒน์นะเดี๋ยวดูให้นะครับ ไปต่อไม่ไปต่อไม่รู้เลย ดูแต่สกอร์อย่างเดียวนะ เราเชื่อมั่นในระบบนะครับว่า AI มันทำงานโดยที่ปราศจาก อะไรนะ bias นะ ความลำเอียงนะ โอ้ติดเครื่องหมายด้วยนี่ แต่ timing 91 แฮะ นะครับ timing 91 ถือว่าดีนะ คุณดลพัฒน์นะครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าดี นะครับ ถ้าเล่นระยะสั้นก็น่าสนใจนะครับ timing 91 ดีนะ แต่ Quality ต่ำไปหน่อยนะครับ ก็จะเพศหุ้นซิ่งหุ้นเสียวหน่อยนะ ถ้ามาก็มาน่าจะมาแรงนะครับ แต่ถ้าลงก็มีโอกาสจะลงแรงนะครับ เพราะงั้นก็ ดูหน้างานเอานะครับ แต่ timing score ดีนะครับ คุณดลพัฒน์นะ มีใครอยากให้เช็คหุ้นตัวไหนไหมครับ หุ้น timing ดีวันนี้นะ ย้ำก่อนทุกคนการลงทุนมีความเสี่ยงนะ ไม่ได้รับประกันนะ แต่จากสถิติพบว่า 75% มีโอกาสไปต่อนะหุ้น timing ดีนะครับ นะ 25% มีโอกาสขาดทุน หมายความว่าหุ้น100ตัว timing ดี100ตัวนะ 75 ตัวจะกำไร 25 ตัวจะขาดทุน นั่นทำให้ภาพรวมพอร์ตเราจะกำไร นะครับเนี่ยเหมือน5ตัวเนี่ย5ตัวก็มีโอกาสบวกสัก3ตัวที่4อาจจะเจ้า ตัวที่5อาจจะเจ๊ง นะครับ แต่ดูภาพรวมแล้วจะกำไร นะครับ เราไม่ได้บอกจังหวะเข้าออกนะ บอกจังหวะเข้าแต่ไม่บอกจังหวะออกนะ จังหวะออกไปหาเอาเอง นะครับ พอใจเท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละนะครับ นะ มีตัวไหนไหมครับ หุ้น timing ดี5ตัววันนี้มี Winner นะครับ TKN AWC M แล้วก็ B Big นะครับ นะ5ตัวครบแล้ว วันนี้วันกลับมาทำงานวันแรกนะ ก็เงาเงากันหน่อยนะครับ ใครลาต่อก็ต้องโอ้โหใจกล้ามากนะ เราก็สบายๆวันนี้นะครับ ไปทำงานกันสดชื่นอากาศดีด้วยนะครับ ฝนก็น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ ตกโอ้โหไม่รู้ตกอะไรตั้งนาน นะครับ เพราะงั้นก็ขอให้ทำงานมีความสุขราบรื่นนะครับ ลงทุนดีมีกำไรนะลุ้นเซ็ตไปยืน 1,500 กัน ลุ้นไม้แรกให้ได้ก่อนนะ 1,475 1,480 นะครับ แต่โมเมนตัมทุกอย่างสถานการณ์ดีนะ น่าจะไปได้นะครับอ่ะ มีใครอยากให้ดู timing หุ้นตัวไหนอีกไหม นับ1 2 3 4 5น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะงั้นก็โอเค เริ่มงานไปทำงานกันนะ สู้ๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ติดตามดูกันว่า หุ้น timing ดีที่เพจ AInvestor แนะนำไปเนี่ย ดีไหมนะ ไป add ใน Favorite และ Monitor ดูนะ หุ้นมันจะไม่ใช่แบบ โอ้โห วันนี้จะมาเลยเพิ่มใช้เวลา 4 วัน 5 วันแล้วแต่นะครับ AAV นะครับ AAV นี่ ถ้าไม่ดูสกอร์นะ ส่วนตัวชอบนะ คุณดนภัทรนะครับ ดี 87 เหมือนกันนะครับ timing score แม้ไม่ถึง 90 แต่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะ 87 นะครับ Quality ต่ำไปหน่อยนะ 38 แต่ timing ถือว่าดีนะครับ ถ้าจะซื้อซื้อได้ ถ้ามีอยู่และกำไรก็ถือไว้ ถ้ามีอยู่และขาดทุนก็ถัวได้ เอางี้แล้วกันนะ คุณดนภัทร AAV นะครับ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ แต่ว่า SB Next เมื่อกี้ก็น่าสนใจ timing ก็ 91 นะ เราก็คิดง่ายๆว่าถ้าเรามีอยู่และกำไรถือไว้ได้นะครับ ถ้ามันย่อมาตรงจุดที่เราอยาก take profit แล้วก็ take ซะ แต่ถ้าซื้ออยู่แล้วขาดทุนก็เติมได้นะครับ timing ดีนะ แต่ว่า ถ้าจะซื้อโดยที่ตอนนี้ยังไม่มีในพอร์ตเนี่ย ก็ซื้อได้อยู่ นะครับ ถือว่า timing ดีนะ จังหวะดีนะช่วงนี้นะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ คุณนนภัทรไว้พรุ่งนี้สะดวกก็แวะมาชมใหม่ได้นะ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ฟรีนะ มาดูสุขภาพคุณให้ฟรีนะ ปกติถ้าไปสมัครเสียเงินกันนะ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนก็ไปที่เพจผมได้นะ มีปักหมุดวิธีสมัครไว้นะ ถ้าอยากสนับสนุนนะ เดือนละ 399 เองนะครับ กดลิงก์ที่ผมแปะไว้เนี่ย ก็จะได้ส่วนลดอีก 10% นะครับ เพราะงั้นก็ มาจุ่มกันได้ มาลองกันได้นะครับ หรือถ้าใครยังไม่สะดวกก็มาติดตามที่เพจผมนี่แหละไลฟ์ให้ทุกเช้า นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับ สวัสดีครับ